งานเข้าเขมรซะแล้วล่ะค่ะก็เล่นให้มิจจี้หลอกคนเขาไปทั่วภูมิภาคแล้วบอกเลยว่าบางประเทศเขาไม่ใช่เล่นๆไม่ได้ให้ใครมาทำร้ายพลเมืองเขาได้ฟรีๆนี่ถึงขั้นเรียกทูตไปสั่งสอนหน้าชาหน้าเสียกันไปเลยทีเดียวโดยเมื่อวันศุกร์ที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมานายโซฮยอนรัฐมนตรีต่างประเทศเกาหลีใต้ได้เรียกเอกอัครราชทูตกัมพูชาประจำกรุงโซลเข้าพบเพื่อแสดงความกังวลอย่างยิ่งต่อกรณีการหลอกลวงจ้างงานและการกักขังชาวเกาหลีใต้ที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในกัมพูชาและขอเรียกร้องให้กัมพูชาดำเนินการอย่างรวดเร็วและเป็นรูปธรรมเพื่อขจัดการหลอกลวงทางออนไลน์นอกจากนี้รัฐมนตรีต่างประเทศเกาหลีใต้ยังเรียกร้องให้ทางการกัมพูชาเพิ่มมาตรการเข้มงวดและกระชับความร่วมมือระหว่างตำรวจเพื่อป้องกันการสูญเสียชีวิตอย่างน่าเศร้าอย่างกรณีนักศึกษาเกาหลีใต้ที่ถูกพบเป็นศพเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมาศพนักศึกษารายนี้ถูกพบใกล้กับภูเขาโบกอจังหวัดกำปอดจุดที่ตั้งสถานที่กักขังและฐานอาชญากรรมออนไลน์ที่พุ่งเป้าชาวเกาหลีใต้ตำรวจกัมพูชาระบุสาเหตุการเสียชีวิตในใบมรณบัตรว่าเกิดจากอาการหัวใจวายอันเป็นผลจากการถูกทรมานและความเจ็บปวดรุนแรงแต่ผ่านมา2 เดือนร่างของเหยื่อยังอยู่ในกัมพูชาโดยไม่มีการชันสูตรเนื่องจากติดปัญหาด้านความร่วมมือกับทางการกัมพูชาจุดกระแสความไม่พอใจในเกาหลีใต้ ยอนฮับสื่อเกาหลีใต้รายงานว่าไม่ปกตินักที่รัฐมนตรีต่างประเทศจะเรียกทูตต่างชาติเข้าพบการพบปะในลักษณะนี้มักดำเนินการระดับอธิบดีจึงตอกย้ำว่ารัฐบาลถือว่าเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องร้ายแรงค่ำวันเดียวกันกระทรวงการต่างประเทศยกระดับคำแนะนำเรื่องการเดินทางไปกรุงพนมเปญจากระดับ 2 เป็นคำแนะนำพิเศษหรือเท่ากับระดับ 2.5 จากทั้งหมด 4 ระดับโดยแนะนำพลเมืองหลีกเลี่ยงเดินทางไปเมืองหลวงกัมพูชาหรือให้เดินทางออกมาหากอยู่ที่นั่นแล้วคำแนะนำนี้มีผล 90 วันและอาจขยายออกไปอีกหากจำเป็นกระทรวงต่างประเทศเกาหลีใต้ชี้แจงเพิ่มเติมในวันต่อมาระบุว่ากำลังพยายามเร่งขั้นตอนการชันสูตรศพและนำร่างของนักศึกษากลับบ้านกระทรวงได้เรียกร้องไปยังรัฐบาลกัมพูชาตั้งแต่ได้รับแจ้งข่าวการเสียชีวิตแล้วว่าขอให้เร่งสอบสวนคดีนี้นอกจากนี้ขอให้ทางการกัมพูชาพิจารณาผ่อนปรนขั้นตอนการแจ้งเหตุการถูกกักขังในศูนย์สแกมเมอร์เนื่องจากปัจจุบันเหยื่อต้องแจ้งความด้วยตัวเองและต้องให้ข้อมูลต่างๆเช่นสำเนาหนังสือเดินทาง รายงานระบุว่าหลายปีมานี้มีชาวเกาหลีใต้ถูกลักพาตัวในกัมพูชาเพิ่มสูงขึ้นหลังหลงเชื่อคำชักชวนไปทำงานโดยหลอกว่ามีรายได้ดีจาก 10-20 คนต่อปีเพิ่มเป็น 220 คนเมื่อปีที่แล้วและเพิ่มเป็น 330 คนจากสถิติเดือนมกราคมถึงเดือนสิงหาคมแต่มีบางคนสมัครใจทำงานในศูนย์เหล่านั้นเองและเป็นสแกมเมอร์ที่มุ่งหลอกลวงคนชาติเดียวกันกรณีของนักศึกษาวัย 22 ปีซึ่งสื่อเกาหลีใต้ไม่เปิดเผยชื่อเดินทางออกจากเกาหลีใต้เมื่อวันที่ 17 กรกฎาคมโดยบอกครอบครัวว่าจะไปร่วมงานนิทรรศการงานหนึ่งต่อมาราว1สัปดาห์หลังเดินทางมีมิจฉาชีพโทรไปที่บ้านเรียกเงิน 50 ล้านวอนหรือกว่า 1,100,000 บาท 4 วันต่อมาครอบครัวไม่สามารถติดต่อกับมิจฉาชีพได้ก่อนพบนักศึกษารายนี้เป็นศพใน2สัปดาห์หลังจากนั้น บทความภายใต้พาดหัวกัมพูชาเสื่อมถอยภายใต้ฮุนมาเนต2ปีระบุว่าหลังจากฮุนมาเนตสืบทอดอำนาจปกครองกัมพูชา 40 ปีของตระกูลฮุนเมื่อสิงหาคมปี 56 ความหวังที่ว่าลูกชายที่ร่ำเรียนจากตะวันตกของฮุนเซนจะนำการเปลี่ยนแปลงสร้างสรรค์มีอันดับวูบโดยหลังการล้างบางฝ่ายค้านในการเลือกตั้งปี 61 และ 66 ฮุนมาเนตสานต่อบทบาทผู้นำเผด็จการของพ่อฮุนเซนผู้ดำรงตำแหน่งประธานวุฒิสภาโดยไม่มีการแบ่งแยกอำนาจและกัมพูชาอยู่ภายใต้พรรคประชาชนกัมพูชาหรือ CPP แบบเบ็ดเสร็จ 2 ปีภายใต้ฮุนมาเนตสิ่งที่เห็นคือความเสื่อมถอยของรัฐบาลในแง่ของการทำงานเพื่อประโยชน์ของประชาชนเมื่อพิจารณาจากเกณฑ์มาตรฐานสากลกัมพูชาล้มเหลวในแง่ของการทุจริตหลักนิติธรรมและการบรรเทาความยากจนกัมพูชาเป็นหนึ่งใน4ประเทศที่พัฒนาน้อยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จากการจัดอันดับของสหประชาชาติในปี 67 อยู่อันดับที่ 158 จาก 180 ประเทศของดัชนีการรับรู้การทุจริตประจำปี 67 ขององค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติและอยู่อันดับที่ 141 จาก 142 ประเทศของดัชนีหลักนิติธรรมของโครงการยุติธรรมโลกประจำปี 67 เป็นตำแหน่งที่ไม่มีการขยับมาหลายปีแล้วด้วย ภายใต้การปกครองของฮุนมาเนตการปราบปรามทางการเมืองและการคุมขังเพิ่มสูงขึ้นรัฐบาลยังคงคุกคามและจับกุมสมาชิกสหภาพแรงงานนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและนักเคลื่อนไหวด้านที่ดินยังคงมีการบังคับไล่ที่ชุมชนและยกที่ดินให้กับชนชั้นนำร่ำรวยกระบวนการนี้ส่งผลให้พื้นที่ป่าไม้ของประเทศลดลงและคุกคามแหล่งความหลากหลายทางชีวภาพที่สำคัญของประเทศ ด้านเศรษฐกิจรัฐบาลไม่ได้ลงทุนในอุตสาหกรรมที่มีศักยภาพมากเพียงพอ ตำแหน่งงานนอกภาคอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่มจึงขาดแคลน กัมพูชามีอัตราการย้ายถิ่นฐานของแรงงานที่มีทักษะต่ำและปานกลางไปนอกประเทศ สูงที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาค และแม้ว่ากัมพูชาตั้งเป้าที่จะเป็นประเทศรายได้ปานกลาง แต่มาตรการภาษีศุลกากรใหม่ของสหรัฐ และการลงทุนจากต่างประเทศที่ชะลอตัวลง จะขัดขวางการเติบโตทางเศรษฐกิจ นอกจากนี้แรงงานกัมพูชา 1 ล้านคนที่เดินทางกลับจากไทย หลังเกิดความขัดแย้งชายแดนกำลังเผชิญความเสี่ยงว่างงานยาวนาน และได้รับการสนับสนุนจากรัฐอย่างจำกัด แต่สิ่งที่ฮุนมาเน็ตทำในช่วงที่ผ่านมา คือการฉวยโอกาสแก้กฎหมายพลเมือง เปิดทางให้รัฐบาลปิดปากผู้เห็นต่าง รัฐบาลสามารถเพิกถอนสัญชาติพลเมืองได้ หากศาลที่อยู่ใต้การครอบงำของพรรค CPP ตัดสินว่ามีความผิด ข้อหาทรยศ หรือคบคิดกับต่างชาติ ความล้มเหลวอย่างชัดเจนในการบริหารประเทศอย่างมีความรับผิดชอบของฮุนมาเน็ต คืออาชญากรรมออนไลน์ข้ามชาติที่ใหญ่โตและขยายตัว จากการค้ามนุษย์และบังคับใช้แรงงาน รายงานของ Amnesty International เมื่อเร็วๆนี้ระบุว่าอาชญากรรมออนไลน์สร้างเม็ดเงินประมาณ 12,000 ถึง 19,000 ล้านดอลลาร์ต่อปี หรือกว่า 380,000 ล้าน ถึงกว่า 60,000 ล้านบาท เทียบเท่าราวครึ่งหนึ่งของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ กัมพูชามีศูนย์สแกมเมอร์อย่างน้อย 350 แห่ง แรงงานต่างชาติราว 150,000 คน บางฝ่ายประเมินว่าอาจจะสูงกว่านั้น ด้านจาคอบซิมส์ ผู้เชี่ยวชาญปฏิบัติการสแกมเมอร์ และผู้เขียนรายงานระบุว่า รัฐบาลกัมพูชากลายเป็นรัฐมาเฟียที่ก่อความเสียหายระดับโลก แต่รัฐบาลกัมพูชาปฏิเสธที่จะเกี่ยวข้อง ขณะที่หลายประเทศในภูมิภาคเพิ่มการปราบปรามอย่างเอาจริงเอาจัง แต่รัฐบาลกัมพูชาทำแบบผิวเผิน ไม่ให้ความสนใจ ความเกี่ยวข้องโยงใยกับบุคคลในรัฐบาล หรือนักธุรกิจคนดัง เมื่อเดือนกรกฎาคมทางการไทยออกหมายจับก๊กอาน สวพรรค CPP และคนสนิทฮุนเซน โดยกล่าวหาว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจผิดกฎหมาย รวมถึงอาชญากรรมออนไลน์ ไทยส่งเจ้าหน้าที่บุกยึดทรัพย์สินของก๊กอานหลายล้านดอลลาร์ การปราบอาชญากรรมไซเบอร์อย่างจริงจังของไทย คาดว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีพิพาทชายแดน ซึ่งช่วงเวลาที่เกิดข้อพิพาทชายแดนนี้เอง ยิ่งตอกย้ำว่าฮุนเซนยังเป็นผู้คุมเกม เพราะเป็นคนที่เจรจากับนายกรัฐมนตรีของไทย และเป็นผู้นำการตอบโต้ของกัมพูชา ต่อความขัดแย้งที่ปะทุขึ้นช่วงปลายเดือนกรกฎาคม ผู้เป็นพ่อยังคงมีอิทธิพลเหนือทั้งฮุนมาเน็ตและกัมพูชา ขณะที่แคมโบเดียเดลี่รายงานบทความระบุว่า จนถึงขณะนี้ความเป็นผู้นำของฮุนมาเน็ตยังอยู่ใต้เงาพ่อ ทำให้ดูเหมือนเป็นนายกรัฐมนตรีที่กำลังฝึกหัด มากกว่าเป็นผู้นำอิสระ ด้านนายซองแสนกรุณาประธานองค์กรประชาธิปไตยเขมรกล่าวว่าฮุนมาเน็ตยังบริหารภายใต้การกำกับของฮุนเซนมากกว่าตามศักยภาพหรือวิสัยทัศน์ของตัวเองแม้อยู่ในตำแหน่งมาถึง2ปีแล้วแต่ยังไม่เคยแสดงขีดความสามารถในการนำพาประเทศอย่างเป็นเอกเทศเพราะผู้เป็นพ่อยังควบคุมการตัดสินใจทุกอย่าง
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ